ไปครับ วันนี้เราจะไปสูบน้ำสระครับ หาปลาลากปลากันครับ วิถีบ้านนอกกับบ้านนอกครับ ที่กาฬสินธุ์นี่ครับ ลงลากปลากัน กับพี่เขยนี่นะครับ มวนคักมวนเนี่ยวิถีชาวบ้านไป ลากไป สูบสระเอาปลาขึ้นอ่าครับ ดูดูครับ เดี๋ยวมาดูรอดูว่าปลามันจะเยอะไหม
เธอยืนอยู่เฉยๆเถอะเอาขึ้นเลยเหรอ ไม่กลับมาฝั่งนี้ก่อนเหรอ
ก็บ่อนี้ก็ขุดมา เอ่อสามปีแล้วทดลองเลี้ยงปลาดูทำกำลังทำโคกหนองนา เดี๋ยวเบื่อชีวิตโรงงานแล้วจะได้กลับไปทำการเกษตรอยู่ที่บ้าน อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ใกล้ลูกใกล้เมีย นี่รอดูเลยดูนะครับ ทดลองทดลองเลี้ยง เพิ่งเอาลงเอาดูนะครับ จะได้ปลาไหมดูไปฮะ ต้องลากเอา บ่อลึก คนเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ครับ เป็นการชาร์จแบตไปในตัวไปลาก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 ไปเอานี่ฮะ ได้ปลา มาดูสินี่แม่ใหญ่มาดูแล้ว เพื่อตรวจสอบ อืม ได้เยอะอยู่นะครับพี่น้อง นี่ปลาดุก มีทั้งปลาดุก
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น
ปลานิล ปลาทับทิม ปลาช่อน อืม นี่รอบแรกอะมีทั้งหมดสามบ่อ แต่แต่เอาแค่บ่อเดียวพอจะเปลี่ยน มีปูด้วยนะ อุดมสมบูรณ์ไม่ได้ฉีดยา นี่ครับ อ่า นี่ฮะ เสร็จแล้วก็มาย่างเลย อร่อย ย่างปลากับต้มปลา กินกลางวันกัน กินบ้านๆ
โอ้ลูกเริ่มเลย
นี่โรยเกลือโรยเกลือย่าง
นั่นน่ะ
มีหอยด้วยนะ มีหอยมีปู สมบูรณ์เลย นี่ทีเด็ดหม้อนี้เลยครับ <laughs> ตรงๆกันไปเลยทีเดียว
นี่เนี่ยหมกปลา
อันนี้หมกปลาช่อน
ปลาช่อน
ลูกปลามเยอะเลยเอามาหมก นี่ นี่ครับตามสไตล์ ผักบุ้งด้วยฮะ โอ้เก็บ นี่ครับ เป็นการชาร์จแบตไปตัว กลับมาอยู่บ้านมีความสุขครับ มีความสุข